สาเหตุจริงๆเลยอะที่เราเริ่มเรียนภาษาไทยอะคือ
เพราะว่าเป็นสาววายค่ะ
คำจำกัดความของสาววายอะอธิบายซิว่าคืออะไร
เขินอะ สาววายก็คือสาวที่ชอบดูซีรีส์วาย
หลงรักซีรีส์วายของไทยคือเรื่องอะไรคะ
น่าจะเป็นโซตัสนะ
หรอ
อืม
นี่หลายปีเหมือนกันนะ
หลายปีแล้วชอบ
เรียนภาษาไทยเลยปะ
ตอนนั้นยัง
ตอนนั้นยังใช่ไหม
ยังยังยังค่ะ
เราต้องกี่เรื่องถึงจะเริ่มเอาละฉันจะเรียนภาษาไทยละ
หลายหลายเรื่อง
<laughs> หลายเรื่องมากเหรอ
หลายเรื่อง
ไหนมีเรื่องไหนอีกเราโซตัสแล้วเราดูอะไรอีก
เรื่องที่มีพีพีกับบิลกินอะ
อ๋อ
แปลรักฉันด้วยใจเธอหรือเปล่าเออ
อืมอืมอืม
ก็ชอบเหมือนกัน
แล้วตอนนี้ที่หนึ่งในดวงใจของเราคือใคร
พี่เตนะเตตะวันนะ
พี่เตตะวันคะ
ค่ะ
นี่เราย้ายมาอยู่เมืองไทยเพราะพี่เตตะวันปะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เวอร์เกิน
แต่ว่าเราก็เขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่าตัดสินใจเรียนภาษาไทยอย่างนี้หรอพวกซีรีส์ทั้งหลาย
ใช่เพราะว่าสนใจเรื่องภาษาไทยสนใจเรื่องวัฒนธรรมของไทย
อืม
แล้วก็เวลาดูซีรีส์หรือว่าเวลาไปแฟนมีตใช่ไหมไม่อยาก
ไปแฟนมีด้วย
เพิ่ง เอ้ย <laughs> จริง
อ่า
อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าบางทีอะดาราจะมาสิงคโปร์ใช่ไหมแล้วก็จะมี
อ่าอ่าอ่า อืม
translator จะช่วยแปลให้
อือหืออือหือ
แต่ว่าถ้า ฟังออกหรือว่าเข้าใจภาษาไทยก็ไม่ต้องรอ